ช่วงนี้ก็เข้าฤดูหนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมืดเร็วนะฮะ หกโมงนิดๆก็จะมืดแล้วนะครับ ถ้าเป็นตอนเช้านะฮะ ก็จะสว่างช้านะทุกคน เดิมสว่างหกโมงนะฮะ แต่ว่า ตอนเช้าก็จะเริ่มสว่างประมาณหกโมงครึ่งหรือเกือบเกือบเจ็ดโมงนะทุกคน ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่โอ้โหสว่างเร็วมากนะฮะ ตีห้าเกือบเกือบหกโมงก็สว่างแล้วนะฮะ ถ้าเป็นตอนเย็นนะครับ เกือบเกือบทุ่มก็ยังไม่มืดเลยนะฮะ เวลานี้ก็ยังสว่างอยู่นะครับ ยังมืดไม่สนิทนะทุกคน
สถานีต่อไป ทิพวรรณ
สถานีต่อไปทิพวรรณนะครับ
Next station ทิพวรรณ
ถ้าเป็นอย่างโซนยุโรป